สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ มาขายยูคาอีกแล้วพี่น้องจ้า มาขายยูคาอีกแล้วนะคะ เบิ่งเบิ่ง กำลังอันคุ้มรถอยู่พี่น้อง มาขายอันยูคา พี่น้องจ้า ใครอยากขายก็มาขายได้เด้อจ้าทางออกบ้านบ่อรางไป บ้านคำนาดีจ้าพี่น้อง นะคะ พี่น้องจ้า กำลังขึ้นตาชั่งจ้า พี่น้องกำลังขึ้นตาชั่งนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องจ้า มาขายได้เด้อจ้าพี่น้อง ลานสามกอพืชผลนะคะพี่น้องคะ รับซื้อไม้ยูคาเด้อจ้าพี่น้อง นะคะสามกอ สามกอ นะคะ ล้านมันเอ่อล้าน ยูคา สามกอพืชผลพี่น้อง มาเด้อจ้าขายได้มาขายได้เด้อจ้าทางออกบ้านบ่อรางไปบ้านคำนาดีเด้อจ้าพี่น้อง นะคะ รับซื้อไม้ยูคาจ้าพี่น้องจ้า นะคะ ชมไปด้วยกันนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ให้แน่เด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่ นะคะ สิเอาอันไม้ลง พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้าพี่น้องพุ่นนะไม้เพิ่น ไม้เพิ่นหลายจ้าพี่น้องจ้า หลายคักพี่น้องเอ้ย รถขีบเพิ่น มีอยู่ทุกที่ล่ะพี่น้อง เยอะมาก รับซื้อไว้หลายจ้าพี่น้องว่าท่านขนออก นะคะ พี่น้องจ้า ตาช่างเพิ่น อ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า นะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า เบิ่งให้หลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะคะ เพิ่นกำลังเอาไม้ลง จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ